ปวยเล้งผักสีเขียวที่มีธาตุเหล็กและวิตามินสูงนะรสชาติหวานมันทานได้ทั้งสดและปรุงสุกนะคะ แต่รู้หรือไม่ว่าปวยเล้งมีหลายสายพันธุ์วันนี้เราจะมาแนะนำสี่สายพันธุ์หลักที่นิยมปลูกกันนะคะ พร้อมจุดเด่นจุดด้อยและใครที่เหมาะสำหรับในการปลูกปวยเล้งนะคะ อันแรกนะคะปวยเล้งพันธุ์หนักรุ่นนี้นะมีซองเล็กและซองใหญ่นะคะ อันนี้ซองเล็กจะประมาณแปดร้อยเม็ดแต่ว่าซองใหญ่ประมาณ สองพัน เม็ดนะคะ ปวยเล้งพันธุ์หนักนี้จุดเด่นก็คือใบหนาทนโรคเก็บได้นานนะคะ ต้านทานโรคได้ดีโตเร็ว เหมาะสำหรับอากาศเย็นปลูกหน้าหนาวโตไวนะคะ อันนี้ปวยเล้งพันธุ์หนักเนาะ จุดด้อยนะคะ ใบหยิกทำความสะอาดยากนะคะ แล้วก็โตช้าในอากาศร้อนนะ ต่อไปนะคะ เป็นปวยเล้งญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ปวยเล้งญี่ปุ่นนะ จุดเด่นใบเรียบสีเขียวเข้มสวยงามนะคะ รสชาติหวานกรอบอร่อย ทนร้อนได้ดีกว่าพันธุ์หนักนะคะ แล้วก็จุดด้อยก็คือไม่ทนโรคเท่าพันธุ์หนักเนาะ ต้องรดน้ำสม่ำเสมอ ไม่ชอบดินแห้งนะคะ อันนี้เป็นปวยเล้งญี่ปุ่นนะ ใครที่เหมาะสำหรับปลูกปวยเล้งญี่ปุ่น ก็คนที่ต้องการปลูกเพื่อขายใบ เพราะใบสวยขายง่ายนะคะ คนที่อยากปลูกปวยเล้งไว้กินเองปลูกง่าย ปลูกง่ายมากนะคะ ต่อไปนะคะ ปวยเล้งก้านแดงนะคะ พันธุ์ก้านแดง อันนี้จุดเด่นจะมีสีแดงสวยงามใบสีเขียวสดนะ ตัดการดูโดดเด่นนะคะ รสชาติหวานกว่าพันธุ์อื่นนะ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ จุดด้อยนะคะ โตช้ากว่าพันธุ์ใบสีเขียวทั่วไปนะ ต้องการแสงแดดและการดูแลเป็นพิเศษนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับใครนะ คนที่อยากปลูกผักสวยๆไว้ตกแต่งจานอาหารนะ คนที่ต้องการปลูกเพื่อเพื่อสุขภาพเพราะมีสารอาหารสูงนะคะ อันนี้เป็นปวยเล้งก้านแดงนะคะ อันสุดท้ายปวยเล้งพันธุ์ใบกลมนะคะ จุดเด่นก็คือใบเรียบทำความสะอาดง่ายนะคะ โตเร็วดูแลง่ายนะ ตัวนี้นะคะ ทนร้อนได้ดีที่สุดในบรรดาทุกสายพันธุ์นะคะ แต่ว่าจะมีจุดด้อยก็คือไม่ค่อยทนต่อโรค ต้องหมั่นดูแลเรื่องดินและน้ำนะ ใบอาจจะบางกว่าพันธุ์หนักนะคะ แล้วก็พันธุ์นี้เหมาะกับใคร คนที่ต้องการปลูกในอากาศร้อนหรือปลูกหน้าร้อนนะคะ เหมาะกับมือใหม่ปลูกง่ายโตไวนะคะ สรุปนะคะ ถ้าต้องการปลูกฤดูหนาวควรจะเป็นพันธุ์หนักนะคะ แต่ว่าถ้าต้องการปลูกขายควรจะเป็นปวยเล้งญี่ปุ่นตัวนี้นะคะ ถ้าต้องการปลูกกินเองก็เป็นก้านแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็มือใหม่ปลูกง่ายโตเร็วแนะนำเลยนะ ใบกลมทนร้อนโตไว อันพันธุ์นี้เลยนะคะ เป็นใบกลมนะคะ ค่ะ ท่านใดอยากปลูกเมล็ดพันธุ์ปวยเล้งคุณภาพดีนะ ปลูกง่ายโตไว สั่งได้ที่ลิงก์ตะกร้าด้านล่างนะคะ